แล้วก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็ยังอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Darkness นั่นเองทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาทำการรีวิวในส่วนของฝั่ง Killers หรือว่าฝั่ง Survival นะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำการตามหาตัวละคร Badges ทั้ง 4 นั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกเลยนะว่าเจ้าตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้นะพวกเขานะเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาตินั่นเองนะทุกคน ถ้าใครได้ดูในส่วนของเกม Roblox ฝั่งต่างชาติก็น่าจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยก็โด่งดังกันมากเลยนะทุกคนสำหรับ 4 คนนี้เลยนั่นเอง อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปตามหากันเลยนะทุกคน คือถ้าใครตามหาแล้วเนี่ย เราก็จะได้มาในส่วนของ Badges ทั้ง 4 อันนี้เลยนั่นเอง ที่ตอนนี้ทางเกมเขามีมาอยู่นั่นเองเนาะ อ่ะตอนนี้ก็คือทางเราเนี่ยเก็บครบหมดแล้วนั่นเอง ก็ใครที่แบบเป็นสายแบบสายเก็บสะสมอย่างเราก็น่าจะชอบนะคะ เก็บพวก Badges อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยรอในส่วนของด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 40 39 วิประมาณนี้แล้วทุกคนก็ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรารอให้เป็นในส่วนของด่านต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตามหาตัวละครหลักยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยละกันทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เกมก็เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะก็ในส่วนของ map แต่ละ map เนี่ยไม่มั่นใจนะว่ามันจะมีตัวละครยูทูบเบอร์อยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะ แต่ว่าพอเราเล่นเนี่ยมันจะแบบว่าแยกกันในแต่ละด่านเลยอย่างด่านนี้ทุกคนสำหรับในส่วนของด่านนี้เนี่ยยูทูบเบอร์คนนี้จะมีชื่อว่า Dieter Place นั่นเอง เขาเนี่ยจะอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยนั่นเองทุกคนมันน่าจะเป็นด่านที่มีแบบมีน้ำนี้ทุกคนนี่ เขาจะอยู่ตรงนี้เลยนี่แหละคือ Dieter Place นั่นเองทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะเขาจะนั่งอยู่ตรงริมชายฝั่งตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนของ map เนาะ โอเคทุกคนอันนี้จะเป็นในส่วนของตาที่2ดูซิว่าเราจะได้เป็น ด่านเมื่อกี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นคนละด่านแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตามหา ถ้าจำไม่ผิดสำหรับยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็เคยเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นกรรมการใน Roblox Battle อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน สำหรับคนนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า DJ Monopoly นั่นเองนะทุกคน คนนี้เลย นี่เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองตามทางที่เราเดินมาเลยนั่นเองเนาะเขาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน โอเค ไปดูในส่วนของยูทูบเบอร์คนต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของด่านต่อไปนั่นเอง ด่านฟาร์มนั่นเองทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็คือเจอง่ายมากเลย นี่เลยทุกคน นี่จะเป็นยูทูบเบอร์คนที่ 3 ของทางเกมที่ใส่เอามาเอาไว้นั่นเองนะทุกคนสำหรับยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเอาเพื่อนบังสำหรับยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าลัสโซนั่นเองนะทุกคน Lasso Plays นั่นเองสำหรับคนนี้เนาะ เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ที่เล่นเกม Roblox เนี่ยแหละทุกคนนี่เขาอยู่ตรงนี้เลย เปิดเกมมาก็เจอเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าต้องเป็นในส่วนของด่านฟาร์มตรงนี้เท่านั้นนะถึงจะเจอนะทุกคน นี่เลยคนนี้เลยเนาะโอเค ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด่านสุดท้ายแล้วนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสิว่ายูทูบเบอร์คนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใครแล้วก็อยู่ตรงไหนของ map นั่นเองนะทุกคน โอเคนะคะแล้วก็ยูทูบเบอร์คนสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ในส่วนของด่านนี้เลยนั่นเองและด่านที่มีเสียงของระฆังตรงนี้เนาะ สำหรับคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Sabrina Bright นั่นเองนะทุกคนเป็นยูทูบเบอร์หญิงของต่างชาตินั่นเองนะที่โด่งดังนี่ทุกคนนี่เขาอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะคะ อ๋อ ฆาตกรอยู่ตรงนี้คุณพอดีฮะ อ่ะคุณผู้ชมก็คือนางจะอยู่ด่านเดียวกันกับDJ Monopoly นั่นเองเนาะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยพวกนางก็เป็นน่าจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันนั่นเองนะคะไม่รู้สิ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมนี่นางก็จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับ Sabrina Bright นั่นเองนี่ตรงนี้เลยนี่จะอยู่ใกล้ๆกับทางออกทุกคนเอาง่ายๆนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคลิปในส่วนของการตามหายูทูบเบอร์ ต่างชาติของเกมEscape the Darkness นั่นเองนะคนก็อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงเพราะฆาตกรอยู่ใกล้นั่นเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเขาเรียกว่ายังไงอย่าลืมอุ๊ย <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อุ้ย <laughs> น่ากลัวมากทุกคน อ่ะ โอเคเนาะ มาทุกคน อุ้ย เดี๋ยวนะ โอเคฮะ <sighs> โอเคแล้วคุณก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะทุกคน <laughs> แค่นี้ก่อนละกัน ตานี้ฆาตกรอยู่ไกลมากทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน